สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri dot com slash shop ขอบคุณนะคะ
อันนี้เตารีดนะคะ ของหนิงเป็นรุ่นโบราณอ่ะ หนิงใช้แค่เบอร์หนึ่งปึ๊ดแค่นี้นะคะ ก็คืออ่อนสุดที่เขามีนะคะ แล้วก็ตัวงานนะคะ อันนี้ด้านที่เราโชว์ใช่ไหม แล้วก็พลิกนะคะ ให้ด้านในออกมา อย่างนี้นะคะ ใช้ผ้าขนหนูนะคะ หรือว่าแผ่นเอ่อที่รองรีดได้นะคะ เอามาซุกเข้าไปข้างใน แบบนี้ค่ะ เราไม่ต้องรีดทั้งอันนะคะ หมายถึงว่าไม่ต้องรีดทั้งใบ หนิงจะรีดเฉพาะช่วงนี้ เพราะว่าเอ่อจากการถักนะคะ ไม่มีโซ่คั่นใช่ไหม มาเป็นมีโซ่คั่นเนี่ย มันทำให้เราเห็น เขาเรียก รอยต่อเขาอะนิดนึง มันจะทำให้ย่นย่นอะนะคะ ไม่ต้องรอให้ร้อนนะคะ ค่อยๆทาบ ค่อยๆทาบอย่างนี้นะคะ อย่าถูปืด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 อย่างนี้ไม่ได้นะคะ งานจะเบี้ยวนะ ค่อยๆทาบเท่านี้พอค่ะ แค่อุ่นๆ ไม่ต้องฉีดน้ำนะคะ เราไม่ได้ต้องการให้ใยเขาพองน้ำนะ ก็ค่อยๆรีดไปนะคะ ค่อยๆรีดไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ พลิกออกมาก็รอยย่นตรงนี้ก็หายไปเยอะนะคะ ทีนี้ก็จะมารีดตรงนี้นะคะ ก็พลิกกลับไปอีก รีดเฉพาะ เฉพาะส่วนที่เราจะรีดนะ ไอ้อย่างไอ้พวกที่มันเป็นช่องอย่างเงี้ย หนิงอะไม่รีด เพราะว่าหนิงชอบให้มันย่นๆอ่ะ อืม แต่ถ้าคนไม่ชอบก็รีดได้นะคะ เนี่ยเขาย่นมากใช่ไหม ก็ ทาบแค่นี้นะคะ ทาบแค่นี้ ด้วยความที่หนิงถักเป็นลายพอหนึ่งคอนะคะ มันก็เลยย่นค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นคอทอแบบหนึ่งแถวคอทอสาม สาม สามชั้นอ่ะ อันนั้นน่ะมันจะไม่ค่อยย่นนะคะ แต่ว่า เอ่อ มือใหม่จะงงนะ หนิงก็อยากให้แบบหลายคนถักกัน ซึ่งคนที่พอจะมีประสบการณ์อยู่แล้วน่ะ ก็สามารถไปดูวิดีโออีกอันนึงได้นะคะ ที่เป็น Prada ที่เป็น เอ่อ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ อันนั้นก็จะถัก แบบแน่นๆเลยนะคะ ไปดูกันได้เลย ใบนั้นหนิงจำไม่ได้ว่ารีดไหม แต่เหมือนจะไม่ได้รีดนะคะ มันไม่ค่อยย่น เนี่ยค่ะ ค่อยๆกดไปอย่างเงี้ยนะคะ ใจเย็นๆ ให้มันย่นน้อยที่สุด มันก็คงไม่ได้เรียบกริบเนาะ เนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหม เมื่อกี้ย่นเยอะๆนะคะ ก็หายย่นไปเยอะแล้วนะคะ ที่เราไม่รีดอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ต้องการให้เขาขยายด้านข้างนะคะ เราแค่อยากให้เขา ย่นน้อยๆนะ มันจะทำให้ อันเนี้ยมันจะทำให้แบบว่า ถ้าเราทำอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบเขาอยู่ตัวนะคะ กดแบบเนี้ยเขาจะอยู่ตัว แต่ว่าถ้าเรารีดอย่างเงี้ย มันจะยืดนะคะ เอาประมาณหนึ่ง นะคะ ได้ละ อันนี้หนิงพอใจละ แล้วก็ขอบนะคะ รีดไม่รีดก็ได้นะ จริงๆอะ ถ้าส่วนตัวหนิงใช้หนิงจะไม่รีดเลยนะ อันนี้ก็สักหน่อย อันนี้รีดให้ดูนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ก็รีดด้านในนะคะ ทับๆด้านใน เนี่ยพยายามให้มันโดนแต่ขอบนะคะ อย่ามาโดนตรงนี้เยอะนะ ตรงไหนย่นเราก็ทับๆเข้าไป ค่ะ ถ้าเทียบกับอันที่ไม่ได้รีดมันก็ จะย่นยุยี่เยอะกว่านะคะ ราเฟียนะอย่าทำให้มันเรียบเกินไป ก็คืออันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะ แต่ว่าส่วนตัวหนิงเนี่ยหนิงคิดว่าไหมราเฟียค่ะ มันคือเอานึกถึงว่ากาบหมากแห้งเนาะ เราก็ ใช้เพราะว่าเราอยากอยากได้ความมีเสน่ห์ ความแห้งของเขา แล้วก็ ผิวเขาอะค่ะ เออ ให้มันเป็นอย่างนั้นไปเลยนะ ไม่จำเป็นหนิงก็จะไม่ค่อยแบบเอามารีดอะไร นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะไปดูภาพถ่ายเต็มๆกันได้เลยเนาะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ใจเย็นๆ ยิ่งหูเนี่ยจะจะแค่ทับๆประมาณนี้ มากสุดก็แค่นี้ค่ะ เพราะว่ากลัวมันยืดแล้วเดี๋ยวมันสองข้างไม่เท่ากัน ขี้เกียจมารีดแบบ รีดขยายเขาให้เท่ากันนะคะ ทาบให้ย่นน้อยน้อยลงมาหน่อย นะคะ ขอบสองข้างนั้นหนิงไม่รีดนะคะ แต่ถ้าถ้าอันนี้เป็นแนวทางนะ ถ้าเพื่อนท่านไหนแบบว่า อยากให้มัน เอ่อ อยากรีดอะไรเงี้ย อยากให้มัน เรียบกว่านี้หรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำได้เลย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เนี่ยย่นน้อยลงไปแล้วนะคะ อันนี้นะ เวลาใช้มันก็จะเป็นก้น อันนี้ก้นเพราะว่าเราถักแบบนี้ค่ะ เวลาใช้งานจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวต้องถ่ายให้ดู มันจะเห็นอยู่แค่นี้นะคะ มันจะเห็นกระเป๋าอยู่แค่นี้นะคะ แบบนี้ อืม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนใครอยากจะรีดตรงเนี้ยก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะ แต่หนิงจะไม่รีดเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะ เนี่ยใช้เบอร์หนึ่ง จนเสร็จงานแล้วก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะคะ ปิดไปเลย ไม่รีดเยอะนะ ส่วนใครอยากได้ไอ สายยาวนะคะ สามารถที่จะหาสายหนังอะมาติด ขอบข้างนะคะ ควรจะติดให้มัน กินขอบสองอันนี้ไปนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะ สะพายข้างได้ด้วยนะคะ ใบค่อนข้างใหญ่นะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็ใครมีวิธีรีดหรือเทคนิคดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้วิดีโอแชร์กับเพื่อนๆท่านอื่นได้นะคะ แล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ